เข้าอยู่บ่
เข้า เข้า จะแตกด้วยนะ เข้า เข้า
โอ้โห เอาขึ้นโลกกันเฮ้ย เฮ้ย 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 วู้ ถิ่มหัวดีขนาด เออ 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 วู้ วู้ ข้ามฟาก ข้ามฟาก
เอาหัว เอาหัวให้น้องมาด้วย
ให้งัวเพิ่นไปก่อนพี่น้อง จั่งได้จูด โอ้ ใส่แมสพร้อม งัวใส่แมส
ใส่แมสเปล่าเนี่ยมันคือ
เออ งัวใส่แมสไป เว้ย หลายแสนอยู่เลยนี่ เจ้าของงัวขายอยู่บ่พ่อ
บ่ขายแล้ววะ
บ่ บ่ขาย
บ่ขาย
เลี้ยงง่ายหลาย
โอ้
เอาไปจูงเล่นแต่ละมื้อ รวย
<laughs> จูดบ่ได้บังหัน
ยำไหนเราอยู่วะ
บั้งไฟของอามบ่
สนวนเขียวดิ สนวนเขียว
โอ้ สนวนสำเร็จ ขอให้บ่าวอามจงโชคดี ขึ้นสูงๆ ลงช้าๆ ได้เวลาหลาย
ๆ คือเอานะ
จูดแล้วบ่เฮ้ย
มันหักกันบ่ เดี๋ยว เดี๋ยว
บ่แม่น 2 ชั่วโมงบ่บานนี่
มันสุดโดด สุด ถ้าบ่หย่อย ไหนดู
ขึ้น
ขึ้น รับรองว่าขึ้น จวดมาเดียวเดี๋ยว
โอ้ แตกดังแฮงแท้ บั้งแรกบั้งที่แตก
จุ๋ม จุ๋ม
เอาไง
ดังจุ๋ม จุ๋ม
บ้านนี้ยังบ่ลงอยู่ได้
ฝุ่นคงไฟข้างนี้ แกแม่งกูเลี้ยงกับบิวเลย
ถอดโบกสิ
ถอดบั้งมันสิ แล้วมึงเด่นเด้ดิบิวหั่นน่ะ กูบ่มี แตกว่ะ
หางใส่ได้อยู่บ่บัดนี้ ได้คือเก่า
มันบ่หมาน
หางบ่หมาน
จำบั้งไฟขึ้นแล้ว วันนี้ ห้องวิวบ่หมานเอาห้องวิว
เดี๋ยวได้เบิ่งบั้งไฟมือ
คอนเทนต์ คอนเทนต์ คอนเทนต์
ห้องวิวบ่นี่
ขี้กระตือก บั้งไฟขี้กระตือก
เอาของพี่ดิ
แตก
โอ้ จุดแล้วเนาะ
ย่อยเอา
แตกได้ โอ้ พันขนมบ่เข้าเนี่ยนี่ พันเนี่ยนี่ ขนมบ่
ไอ้พัน เย็ดกี่กระตือ เรียกว่าบั้งไฟกี่กระตือ
เดี๋ยวออกมา
แล้วพันใหม่
ดึงออกโลดนะ
ว่าเข้าแล้วนะ
กระดาษฟอยล์บ่ ต้องแนวสีพัน เหมือนเขาเลย
ได้แล้ว
หน้าตาเลย มันดึงลงกิ่งมันตาย
กิ่งขาว่ะนี่
พี่ หาก็ไปตามหม้อ ของมันอยู่ดีกิน
โอ้ย ล่ำดาบ ล่ำ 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 อุ้ย หมุน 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 หมุน
เฮ้ย อยู่
โอ้ คือเห็นเลย
โอ้ย เมฟเลย
โอ้ย
เสียบักเดียวจ่อย เฮ้ย มื้อนี้มันโหดเว้ยพี่ เฮ้ย มื้อนี้มันโหดว่ะเฮ้ย
หางเสียไปหน่อย หางเสีย
มันอยู่ใน
โล่ง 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 วันนี้โล่ง
หางเสียลงมาแล้ว
พี่น้องอาจสิแนมบ่เห็นนะครับ
มันอยู่ในย้อนลม
ผ่านสีขาวมาแล้ว
ที่โบกขาที่หัน
30 วิ ผ่านไป ถึงอยู่ 30 วิ 10 วิ ผ่านไป
มันล่ำลาพักแต่ว่า
ตั้งเทเลเลยเนี่ยนี่
สาม สอง หนึ่ง
ตั้งเทเล
ลงเรียบร้อยพี่น้อง ไหน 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 41 บ่ โอ้ 41
เบิดแล้วหมอ
เบิดอ่ะ
มากินหอยจูเล่นมาเด้อ
เบิดแล้วพี่น้อง กลับบัดนี้กลับ โอ้ ถือว่ามื้อนี้ผ่านนะครับ เริ่มพัฒนาขึ้นมาแน่แล้ว ขึ้นกับบักเดียวผู้หนึ่งก็ได้นี่ รถบักเดียวว่างอยู่ นี่มาเบิ่งบั้งไฟพี่น้อง ก็มีขึ้นแน่ มีแตกนำนะครับ <laughs> มันก็เป็นอันศิลปะอย่างหนึ่งเนาะนะครับ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าคลิปหน้าพ้อกันพี่น้อง มาเบิ่งว่าเฮาสิไปจูดกันหม่องใดอีกนะครับ วันนี้สำหรับผมบ่าวน๊อตมื้อนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณนะครับ โอกาสหน้าพ้อกันพี่น้อง สวัสดีครับ